الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله ขอชุกรต่ออัลลอฮ์ที่พระองค์ทรงโปรด ให้เรานั้นได้ถือศีลอดจนครบทั้งเดือนรอมฎอนที่ผ่านมาซึ่ง ขอพระองค์ทรงโปรดประทานความตักวา ที่พระองค์ทรงโปรด บัญญัติการถือศีลอดเพื่อให้เรานั้นได้รับความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ความตักวาต่ออัลลอฮ์นั้นขอพระองค์ทรงโปรดให้เรานั้นได้รับความตักวา ยำเกรงต่ออัลลอฮ์อย่างเต็มเปี่ยมและขอให้เรานั้นได้ใช้ความตักวา ความยำเกรงต่ออัลลอฮ์นั้นในการควบคุมการงานของเรา ในการควบคุมพฤติกรรมของเราในในวันเวลาเดือนชาวาลจนกระทั่งถึงเดือนรอมฎอนปีปีหน้าอินชาอัลลอฮ์ขออัลลอฮ์ทรงโปรดให้เรานั้นได้ได้ได้มีชีวิตจนถึงเดือนรอมฎอนปีหน้าอีกเพื่ออิบาดะห์ต่อพระองค์อีกครั้งหนึ่ง เอ่ออัลลอฮ์ทรงตรัสว่าให้ อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมวะซักกิรฟะอินนัซซิกรอตันฟะอุลมุอ์มินีน เจ้าจงจังเจ้า จงท่านโอมุฮัมมัดเจ้าจงตักเตือนเถิด ซึ่งเพราะการตักเตือนนั้นยังประโยชน์สำหรับผู้ศรัทธา ดังนั้นจึงอยากจะขอเตือนผมตัวผมเองและพี่น้องนะครับให้เรานั้นได้ ตระหนักในเรื่องของความตักวาในเรื่องของการนำเอาความตักวาต่ออัลเลาะห์นั้นมาใช้ใน การประกอบ กิจกรรมของเราในการทำงานทำหน้าที่ การงานของเรา และขอให้เรานั้นได้ทำการเตาบะห์ตัวนะครับสำหรับผู้ที่ได้พลาด ผิดพลาดมาในอดีตในเรื่องของ การเชิญชวนพี่น้องมุสลิมไปสู่แนวทางของอัลเลาะห์ในไปสู่หนทางของอัลเลาะห์นั้น เอ่อเราอาจจะพลาดไปแล้วนะครับในอดีตนั้นเรา ซึ่งมนุษย์นั้นมีการผิดพลาดกันได้ ในการที่ในในในรูปแบบในรูปแบบวิธีการในการเรียกร้องเชิญชวนพี่น้องมุสลิมไปสู่หนทางของอัลเลาะห์นั้นดังนั้นขอให้รอมฎอนที่ผ่านมานี้เป็น ความตักวาที่เราได้รับความตักวาจากอัลลอฮ์ จนทำให้เรานั้นขออัลลอฮ์ทรงโปรดให้เรานั้นได้เตาบะห์ตัวนะครับกลับตัวกลับใจและละทิ้งในสิ่งที่มันพลาด ผิดพลาดไปแล้วในอดีตนะครับเพราะฉะนั้นการเรียกร้องเชิญชวนอัลลอฮ์นั้นไปสู่อัลลอฮ์นั้นอัลลอฮ์ได้ตรัสว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมอุดอูอิลาซะบีลิร็อบบิกะบิลฮิกมะติวัลเมาอิซะติลฮะซะนะฮ์วะญาดิลฮุมบิลลตีฮิยะอะห์ซันอิลาอาคิริลอายะห์ซึ่งมีความหมายว่า จงเจ้าจงเรียกร้องโอ้มุฮัมมัดเจ้าจงเรียกร้อง ไปสู่ หนทางของอัลลอฮ์ อุดอูอิลาซะบีลิร็อบ อุดออิลาซะบีลิร็อบบิกะบิลฮิกมะห์จงเรียกร้องไปสู่หนทางของอัลลอฮ์ ด้วยฮิกมะห์ด้วยวิทยาปัญญาด้วยอัลกุรอานด้วยหลักฐานด้วยวิชาการที่ที่ถูกต้อง บิลฮิกมะติวัลเมาอิซะติลฮัสนะห์และการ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 เทศนาการตักเตือนการเชิญชวนการอธิบายที่ดีด้วยอุสลูบด้วยด้วยวิธีการด้วยสำนวนที่ดี ที่กินกับปัญญาที่ที่คนฟังนั้นรับได้แล้วก็เป็นเป็นเป็นวิชาการที่มันไม่ซับซ้อนมันไม่ไม่เป็นวิชาการลึกซึ้งจนกระทั่งว่าคนฟังนั้นฟังไม่รู้เรื่องฟังไม่เข้าใจทำให้เป็นอุสลูบที่สำนวนที่ง่ายดายที่คนเขาจะฟังแล้วเข้าใจง่ายนะครับเพราะฉะนั้นบิลเมาอิซะติลฮัสนะวะจาดิลฮุมบิลลตีฮิอัซันแล้วก็จงจงจง โต้เถียงจงตอบโต้นะครับด้วยด้วยอะไร ด้วยวิธีการที่ที่ดีกว่าบิลลตีฮิอัซันด้วยวิธีการที่ที่ดีกว่าไม่ใช่ด้วยวิธีการที่เย้ยหยันไม่ใช่ด้วยวิธีการที่ดูถูกเย้ยหยันล้อเลียนล้อเล่นอะไรทำนองนี้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะสังเกตได้ว่ามีพี่น้องบางจำนวนบางบางพวกบางกลุ่มเนี่ยนะครับก็ เรียกร้องเชิญชวนไปสู่ไปสู่อิสลามนะครับด้วยการที่เรานั้นโดยการที่เขานั้นไปเย้ยหยันนะครับไป ไปเย้ยหยันไปถากถางไปเยาะเย้ยนะครับวิธีการของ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 เอ่อพี่น้องบางบางกลุ่มบาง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 วิธีการบางบางองค์กรเนี่ยนะครับก็ไปเย้ยหยันแล้วก็ไป ไปไปเอ่อ ไปจาบจ้วงนะครับเอ่อผู้ผู้ที่ก่อตั้งอะไรต่างๆผู้ที่ออกก่อตั้งองค์กรต่างๆซึ่งวิธีการนี้เป็นมานานแล้วครับ เป็นเป็นวิธีการที่เขาทำกันมานานแล้วก็แล้วก็ถ้าเราเนี่ยไปไปเอาวิธีการนี้เนี่ยมาพูดอีกเนี่ยมันก็เป็นการเสียเวลาครับมันเป็นการเสียเวลาครับเราน่าจะทำเราน่าจะใช้เวลาที่ที่มีอยู่สั้นๆในชีวิตดุนยาเนี่ย ไปทำเรียกร้องพี่น้องให้มาเข้าอิสลามให้มาสนใจอิสลามเนี่ยด้วยวิธีการที่ที่ที่เป็นประโยชน์เป็นวิธีการที่เป็นประโยชน์นะครับไม่ใช่แบบเป็นวิธีการที่แบบอย่างนี้คือวิธีการที่เอ่อ มันไม่ประโยชน์มันเสียเวลาครับมันเสียเวลาแล้วก็ไม่ได้ให้ประโยชน์อะไรแล้วก็คนที่เขาเอ่อคนที่เขาเลื่อมใสในในในวิธีการของเอ่อดะวะห์ขององค์กรใดๆนั้นน่ะ ก็มีปัญญาชนมากมายครับพี่น้อง มีประชาชนมีปัญญาชนมากมายที่เขาพร้อมที่จะปฏิบัติตามแล้วเขาก็ไม่ได้ฟังด้วยพี่น้องไปพูดเขาไม่ได้ฟังแล้วก็แถมคนที่ฟังก็เออเขาก็แยกแยะได้ว่าอันไหนถูกอันไหนผิดนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับในการที่เราเชิญชวนไปสู่อิสลามนั้น การที่เรานั้นได้ถูกเชิญชวนให้ไปพูดให้ไปบรรยายเนี่ยนะครับในหัวข้อต่างๆเนี่ย เราจะต้องเตรียมตัวครับพี่น้องเป็นอามานะห์นะครับพี่น้องนั่นคืออามานะห์ที่พี่น้องได้รับ ได้รับอ่าได้รับเงินตอบแทนเนี่ยนะครับเพื่อเพราะฉะนั้นการที่พี่น้องได้รับเงินตอบแทนจากการไปพูดไปบรรยายในสถานที่ต่างๆเนี่ย นั่นคืออามานะห์ที่ท่านจะต้องเตรียมตัวอ่านหนังสือต้องค้นคว้าตำราเพื่อให้พูดตรงกับประเด็นที่จะตั้งข้อความตั้งหัวข้อเอาไว้ไม่ใช่พี่น้องไปเล่าเหตุการณ์ในอดีตไปเล่าเรื่องอะไรแล้วก็ไปพูดนอกเรื่องอะไรเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่เป็นอามานะห์ครับพี่น้องขอให้เตาบะห์ตัวนะครับไม่งั้นแล้วเงินที่เราได้รับหมายถึงว่าค่าตอบแทนที่เราได้รับในการไปพูด นอกเรื่องเนี่ยนะครับ แล้วก็มีพี่น้องที่หลายๆท่านเขาก็ฟังรู้เรื่องเขาไม่ใช่เป็นคนที่ว่าไม่รู้เรื่องอะไรเขาฟังรู้เรื่องว่าพูดไม่ตรงประเด็น นะครับเพราะนั้นนี่คือเป็นผิดอามานะห์นะครับเพราะนั้นขอให้พี่น้องกลับตัวกลับใจนะครับเพื่อที่ว่าค่าตอบแทนที่เราได้รับนั้นจะได้เป็นบารอกัตในการเลี้ยงดู ในการรับประทานบริโภคอุปโภคบริโภคที่เป็นสิ่งที่ฮาลาลนะครับไม่ใช่ว่าพูดอะไรก็ไม่รู้หรือว่าไปเล่าเรื่องในอดีตเรื่องในเรื่องอะไรเรื่องอะไรนะครับเอาเอาเรื่องต่างๆมาเล่าแล้วก็มันไม่ตรงกับประเด็นนะครับเพื่อให้หมดเวลาไปนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เป็นอามานะห์ที่ความยำเกรงในเดือนรอมฎอนเนี่ยจะต้อง เราจะต้องเตาบะห์ตัวครับพี่น้องเพราะฉะนั้นความยำเกรงที่เราได้รับจากมันมันมีความหมายลึกซึ้งนะครับพี่น้องเอ่อความยำเกรงที่เราได้รับจากคำตักวาเนี่ยมันมีความหมายลึกซึ้งที่มันจะต้องเปลี่ยนพฤติกรรมของเราที่มันผิดๆนะครับไม่ใช่ว่าทำแล้วทำอีกซ้ำซากอย่างเงี้ยแล้วก็คนที่เขา เป็นนักวิชาการด้วยกันคนที่เขาพอมีความรู้เนี่ยเขาก็ฟังออกว่านี่พูดไม่ตรงประเด็นนะครับเพราะนั่นนี่คือขอฝากนะครับในฐานะที่เราเป็นมุสลิมนะครับเป็นพี่น้องกันนะครับเราไม่มีอคติต่อกันและเราอยากอยากจะให้มีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะครับเพราะนั้นก็หวังว่าการตักเตือนของผมนั้นเป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงรับและเป็นสิ่งที่เป็นความอิคลาสจริงๆนะครับเพื่อ เพื่อพี่น้องของผมนะครับเพื่อพี่น้องของผมที่ผมรักเพื่อที่จะให้เขากลับตัวไปสู่หนทางที่ถูกต้องนะครับไม่ใช่ว่าทำไปตามน้ำหรือว่าในสิ่งที่ผิดพลาดนั้นเราแก้ไขกันได้ครับเราเตาตัวบ้ากันได้ขอพระองค์ทรงโปรดนะครับขอพระองค์ทรงโปรดให้ เอ่อเอ่อสังคมมุสลิมนะครับแก้ไขไปในทางที่ดีและสามารถที่จะต่อสู้กับ ความฟิตนะห์ต่างๆที่มาอย่างรุนแรงนะครับยังมาอย่างถาโถมอย่างรุนแรงเพราะฉะนั้นขอให้พี่น้องที่ทำงานเรียกร้องสู่อัลลอฮ์นั้นใช้วิธีการใช้สำนวนที่ถูกต้องใช้วิธีการใช้อุสลูบใช้รูปแบบที่ถูกต้องนะครับเพื่อที่จะเป็นเป็นวิธีการที่ได้ผลนะครับได้ผลและปลูกฝังและเปลี่ยนแปลง พี่น้องมุสลิมไปเรียกร้องได้ได้อย่างถูกต้องแล้วก็มีประสิทธิภาพในการเรียกร้องพี่น้องมุสลิมแล้วก็เป็นคำพูดที่มีพลังนะครับไม่ใช่ว่าพูดแล้วก็ฟังไปแล้วก็พอหลังจากกลับไปแล้วก็จบไม่มีอะไรเกิดขึ้นนั้นอะนะอูซุบิลลาฮิมินซาลิกนะครับเพราะฉะนั้นขอฝากนะครับพี่น้องให้เรานั้น เตาบะห์ตัวนะครับเตาบะห์ตัวก่อนที่เราจะกลับไปหาอัลลอฮ์อะกูลุกอลีฮาดาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลมุสลิมีนฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม